นี้นะครับมา ตลาดลมลม
ตลาดแม่กลองค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟแม่กลอง
ตลาด เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันนะครับมาทำบุญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมด้วยนะครับ ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นเป็น ตลาดลม
มันก็จะมีแบบหมูเยอะอลังการมาก แล้วเนี้ยนะโห
เริ่มเลย
ไม่เอาอ่ะเบื่อคนเดียวก็พอแล้วเขาไม่มากันอ่ะ
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เย่ยกมือด้วยเย่
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบางแคน้อยค่ะ วัดบางแคน้อยเนี่ย วัดบางแคน้อยเนี่ยมีโบสถ์ที่ทำจากไม้สักทั้งหลังเลย แล้วก็ <laughs> พื้นของวัดทำจากไม้สักแค่เอ้ยทำจากไม้แค่เจ็ดแผ่นเอง แผ่นหนึ่งยาวประมาณเมตรหนึ่ง
เขามีส่วนเลวบางช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่
ดัง
เป็นประโยชน์โลกบางยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดี โดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวหาหนูเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง ชะชะชะดะชะดะชะ ชะดะชะดะดิดาดาดา ชะชะชะดะชะดะชะ
ด้านหลังนะครับเป็น Unseen in Thailand นะครับ โบสถ์ด้านหลังเนี่ยถูกปกคลุมโดยต้นต้นอะไรครับเค
ต้นไม้ค่ะ
<laughs> ต้นต้นอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ต้นไม้
คือครับ
เฮกรู้
ต้นอะไร
ต้นต้นกลางกับต้นไกล
คือยังไงอะ
ชื่อต้นกลางกับต้นไกล ฝั่งนี้คือต้นกลาง ฝั่งนี้คือต้นไกล
แต่ต้นไกรแตกต่างจากต้นไทรยังไง
เป็นญาติกัน เป็นญาติห่างๆกันค่ะ
จริงเหรอ หรอแค่มันชื่อคล้ายๆกันมันเป็นญาติกัน
เมื่อก่อนเนี่ย ต้นฉบับเนี่ยเป็นต้นไทร
อืม
แล้วก็มีไก่อะไปขี้ ก็เลยกลายเป็นต้นไกล
เพอเจอละเพอชื่อ อืมแฟนผมครับ
<laughs> ล้อเล่น
ชาดาดิดาดาดา ไม่ควรฟุ้งฝืนฝอยหาตะเข็บ ถ้าเพลอมันกัดเจ็บจะยุ่งขิง เสียเวลาไม่คุ้มค่าหัวประวิง ทุกทุกสิ่งมองแต่ดีมีอยู่พอ มอง แต่
แม็กจะพาเค้กไปดูโคครับ
แง่ดีเธอ
แม็ก พ่อโคครับ พ่อโคอยู่ไหนเค้ก พ่อโค
เว้ยสวย
แต่มันแบบเราไม่อยากเข้าไปใกล้ๆแข็งแรงเลยเหรอ
โอ้ยแข็ง แข็งแรงมากอ่ะ บึนอ่ะดู
บึกบึน
ข้างบนดิ
เราดูด้านนี้ดีกว่า เห็นไหมครับเนี่ย โค อยู่ไหนวะอยู่อยู่ตรงไหนวะไม่ใช่
นี่
อยู่ตรงไหนวะ
ตรงนู้น
นี่ไง ถอยหลังไป มันตัวใหญ่อะกลัว
โอ้เขาผูกไว้
ต้องเดินถอยหลังไป
ว่าระวังน้ำ
โค โคตัวใหญ่มากครับ
ใหญ่มากอ่ะ
เห็นปะเห็นโคปะ
เข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆมันจะวิ่งผิดเปล่า
เดี๋ยวลองไปดูใกล้ๆดีกว่า ซาซาจะไปดูโค เค้กระวังนะมันกระดิกหางแล้วนะ
กระดิกหางให้วัวกลัว ใครถ่ายไกลๆได้บ้างอ่ะ เค้กถ่ายแล้วมาไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ซูมได้ปะ เป็นไงบ้างครับ หมายความว่า
ไปเหอะร้อน
<laughs> ครับอยู่ที่โบสถ์
โบสถ์พระแม่บังเกิดเกล้าค่ะ
พระแม่บังเกิดเกล้าจังหวัด
จังหวัดสมุทรสาคร
จังหวัดสมุทรสาครออกมาอยู่ด้านนี้ดีกว่า
samutsongkhram นะครับ ไม่ใช่สมุทรสาคร
ถ่ายรูปอยู่
โอเค มั่ว
อุ้ยเหมือนอะไรกัดเท้าอ่ะอ้วน
อะไรกัดเท้า
อะไรไม่รู้เจ็บๆออกปากกำน้ำสาย
<laughs> ไม่เกลียนอย่างนี้เนี่ย
ทางไหนตรงไปเหรอ
เออ โอ้จริงๆมาเที่ยว amphawa ก็ชิลเหมือนกันนะ ต้องมาพักแบบนี้ด้วย มาถึงแล้วโอ้โห แก้มแบบสุดยอดเลย
นี่เป็นคางทูมมะเนี่ย
ทำมือมาก โอ้โห โอ้โห
มันไม่ไปไหน ตรงนี้ ตอนนี้ภาพความทรงจำที่จางจาง
วันคนเริ่มมองแล้ว
เอาไว้เจอกันใหม่รอบหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ชาดาดีดาดาดา ชาชาชา